อยากรวย อยากรอด อยากปลดหนี้ อยากมีชีวิตที่ดีฟังทางนี้นะคะ ทุกคนขาในวันนี้มือถือเครื่องเดียวสามารถเสกสร้างรายได้อย่างมากมายมหาศาลให้กับทุกคนได้ ภายใต้ธุรกิจที่ชื่อว่า Crowd One นะคะ Crowd One เป็นธุรกิจแพลตฟอร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะ Crowd One ไม่ต้องขายสินค้า ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องซื้อของ ไม่ต้องซื้อซ้ำ ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องรักษาตำแหน่งค่ะ สมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะคะ ไม่มีรายเดือนไม่มีรายปีอ่ะบางคนบอกว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ มันคือมันนี่เกมมันถูกกฎหมายไหม ต้องบอกทุกคนค่ะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่มันนี่เกม เป็นธุรกิจถูกกฎหมายในวันนี้นะคะ ใครมั่นใจเชื่อใจโค้ชเปิ้ลนะคะ ให้เป็นผู้แนะนำในธุรกิจนี้นะคะ ยินดีสอนยินดีแบ่งปันยินดีส่งต่อให้กับทุกคนได้มีอาชีพได้มีรายได้ได้ปลดหนี้ในยุคนี้นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ยินดีแบ่งปันยินดีส่งต่อขอคนเอาจริงที่พร้อมเรียนรู้แล้วลงมือทำนะคะ เจอกันที่ความสำเร็จค่ะ